โอ้ยสองพัน แจ่มเลย
มีคนทำบุญมาให้กูแล้ว
เอา
เอ้า ยังไง แล้วใครนั่งได้
อ่ะก็ลูกหลานเข้ามาก็เต็มบ้านเต็มเมืองอะล่ะดูพี่มั่งเนี่ย
เอาเดี๋ยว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 ขอดูหน้าดูตาที่ใครใครพอจะนั่งได้บ้าง นี่ ไอคนชุดดำสงสัยไม่เอาแล้วสงสัยจะเข็ด เอ๊ะใครนั่งได้บ้าง หันมาเห็น นอน โอ้โห เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
นี่ไอคนนี้
เอ้า
เป็นอะไร
เออตกใจ
ปะโถขวัญอ่อนจริงๆเลยนี่คนนี้นั่งได้
เออเนี่ยแสดงว่าแกไปหลอกเข้ามาใช่ไหมถึงได้สองพันเนี่ย ไปหลอก
ทำไม
ฮะ เป็นผีไปหลอก
กูก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่ไอคนนี้
คนนี้นั่งได้
เออ
นปชเนี่ยนะ
อย่าพูดไม่ต้องพูดแล้ว ไอคนนี้นั่งได้
เนี่ยเหรอ
เออ
เอางี้เดี๋ยวจะเรียกเขามานั่งแต่อย่าออกมาถีบเลย
ไอ้คนกลับมานั่งแล้วไม่ออกมามันก็กระไรอยู่ยังไงกูก็ขออะไรแลกเปลี่ยนกูได้ไหมล่ะ
อะไรแลกเปลี่ยน
เอาของเส้นไหว้ก็ได้เออ
จะเอาอะไรเดี๋ยวพอกับเป็นญาติเดี๋ยวทำไปให้
มีอะไรล่ะหมูเห็ดเป็ดไก่
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวเหนียว
ของคาวของหวานได้แล้ว
ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
เออเดี๋ยวก่อนมีของคาวของหวานเอาน้ำน้ำชาไอ้น้ำน้ำอะไรที่ข้างบนเขาเรียกกันนะไอ้ไอ้โอ
เป็นชา
โออะไรวะโออีพีอะไรเนี่ย
ไม่ใช่โออิชิ
โอโออีทีเออ
โอโออีนั่นกินไม่ได้
กินไม่ได้
เออ
เออแล้วอะไรเดี๋ยวถามอะไรหน่อยหน้าฉันดำไหมเนี่ย
ฮะ
หน้าดำไหม
ไม่ดำหรอกแต่ไม่ขาว
แล้วจะทำยังไงเอาเอาอะไรมาทาให้ขาว
เอาพรไหม
พรไอ้นนเอาไปแล้วพร กูไม่เอากูเอากวนอิมบ้างแล้ว
อะ
กวนอิม
กวนอิม
เออ
จะไปกวนอูได้ไหม
เอากวนอิมข้าวเหนียวหนึ่งลิตรขนมลูกหนึ่งนะ
หมูเห็ดเป็ดไก่
เออ
ลิตรขนุนลูกหนึ่ง
ทอนตลับหนึ่งทำให้กูทุกอย่างกูจะไม่ออกไปเลยแต่ทำอะไรหน่อยเถอะเวลาทำให้กูทำไปซะเยอะเชียวแต่ทำไมไปถึงกูเหลือซะหน่อยเดียวล่ะ
ก็กว่าจะไปถึงแกเนี่ยมันผ่านเยอะ
ผ่านอะไรเยอะพระ
เน้น เน้นชี
โอ้โห
ชีพาม
เออ
ฆราวาส
โอ้โห
เด็กวัด
เด็กวัด
หมา
โอ้ยกูกินต่อหมาเหรอเนี่ย
ดีไม่นับพยาธิด้วย
ต้องทำยังไงทำมาเถอะเต็มเต็ม
ตอนนี้ทำไม่กลางแจ้งเลยกลางแจ้ง
ทำกลางแจ้งเต็มเลย
นั่งคนเดียวแกออกมากินคนเดียว
ตกลงตามนี้ถ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ออกมาอีกเลย
อ่า
นะ
ไปไปไป
เออไป